โอเคครับ ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับนี่ ครับก็ อยู่กับไอ้วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองไอ้ เสียงแหลมตู้เสียงกลางเนาะเดี๋ยวผมจะลองเปิดแค่เสียงกลางให้ฟังก่อนแล้วค่อยเปิดเบสให้ฟังนะครับนี่ ก็เสียงแหลมผมได้เสียงแหลมมาใหม่นะครับ เป็น เสียงแหลม ไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็กๆ แต่ว่า มันดังแรงใช้ได้นะครับ อันนี้ครับวันนี้ก็เกี่ยวข้าวนะครับนี่ เมื่อเช้าก็มัดข้าว นะครับนี่ อันนั้นครับ BM ผมจอดอยู่ตรงนั้นนะครับนะ <laughs> ก็เปลี่ยนท่อใหม่เสียงจัดจ้านเลยนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะลอง แค่เสียงกลางให้ฟังเนาะก็เสียงลมแรงนิดนึงนะครับ นี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมไม่มีไมค์ตัดเสียงเนาะเอาแบบเสียงแบบ สดๆกันแบบไอ้นี่กันไปเลยนะครับ นี่ ก็ข้างในเป็นเสียงกลาง 12 นิ้วคาเนะ2ดอกนะครับ ก็ คานี้400 วัตต์ ผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเนาะโอ้เสียงลมครับเสียงลม ก็เสียงแหลมเดี๋ยวให้ดูว่าแหลมแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าแหลมแบบไหน อันนี้ครับเป็นของนาโนวาเนาะ เป็นของนาโนวาเป็นแหลมแบบนี้นะครับ นี่แหลมรุ่นนี้นะครับ ไอ NV 006แต่ว่าเสียงแหลมนี่ จะเล็กหรือใหญ่นะสำหรับผมนะมันเสียงเหมือนกันหมดนะครับ แต่ตัวนี้ผม ไม่แน่ใจเนาะน่าจะเป็นที่เครื่องมากกว่านะครับ ก็สำคัญไอ้ดอกลำโพงนี่แค่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่หัวใจสำคัญหลักๆ คือเครื่องนะครับ คือเครื่องเรานี่ ถ้าเครื่องปล่อยออกไปดี ลำโพงแบบไม่ค่อยดี มันเสียงก็จะดีได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับก็ในนั้นผมใส่เข้าไปแล้วดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ก็ C นี่ครับ C เบอร์นี้นะครับนี่ถ้าไอพี่ๆคนไหนถามหานะครับ ก็หลายท่านหลายคนเลย ถามหาว่า C ตัวไหนแบบไหนแบบนี้ครับ นี่ครับเป็น C ตัวนี้ก็ผมไม่รู้เนาะว่าเบอร์อะไรอะไรยังไงนี่ครับนี่ ผมแค่ไปซื้อมาช่างบอกว่าให้ต่อแบบนี้ผมก็ต่อไปเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเบอร์อะไร <laughs> อันนี้ครับ แต่สำหรับผมแล้วถึงถอดออกเสียงก็ เหมือนเดิมนะครับ ถึงถอดตัวนี้ออกเสียงลำโพงก็เหมือนเดิมนะครับ มันอยู่ที่เครื่องเรานะครับ แล้วก็ ตัวนี้แค่ที่ผมมาใส่แค่ผมกันลำโพงขาดเฉยๆนะครับ นี่เสียงไม่ได้ดีขึ้นหรืออะไรเลยนะครับ แค่ผมกันลำโพงขาด ถ้าไฟมาแรงตัวนี้มันจะ ตัดไว้นะครับ อะไรถ้ามันมาเกินอะไรประมาณนี้นะครับ แบบถ้ามีเบสมาเกินอะไรประมาณนี้ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยไว้ได้อ้าวเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลง เอาเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ เอาเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เอาฟังแค่เสียงกลางแล้วกัน เอา
เพลงยาว อีกสักผลงานเพลงในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับเปลี่ยนจังหวะกันบ้างนะฮะ
มื่อนี้ค่ะเข้ามาร้องมาลำเสียงส่งสลองงานเพื่อ
งานอย่างมื่อนี้
แจกเขาหา
ฮะพระอีก
แม่กุ้งปอย
เอา แล้วเป็นอย่างอีกแล้วบัด
มองหายใจ
เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่เคยพบเธอใจพี่สั่น ขณะนานไม่ได้มาเจอ
20เมตร 20 เมตรครับ
คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น
30 เมตร
เบิ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางๆฝังในใจพี่
40 เมตรครับ 40เมตร
รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมาหา ยามเห็นหน้าเจ้าจะเบะปากทรงจุดประสงค์จากอายขอเพียงได้พบนางก็สิห่างหรือว่าสิสิห่างอย่าได้ห้ามกันไกลกันเป็นใจรำคาญขีดประทางเสนอ ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใจ
50เมตรครับ โอ้ลมเสียงลมแรงมาก
หากว่าน้องมีใคร อยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมีอย่าจกหรือจะสู้เศรษฐีที่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมาหาทำใจกะเที่ยวมาหามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยคือยาแก้ป่วยใจ
โอ้ลมพัดเสียงไปครับ
หูอยู่อายมันต่อยตั้มคือต่อมาเป็นก่อขอยานบ่เห็นคุณค่า เข็มนาฬิกา
25 เมตรครับ
บอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีเบิ่งท่าทีน้องยังเฉยเมย ในตาที่สดใส
ดังมากเลย
เจ้าซ่อนใครในศอกใจแล้วเออ
ใบเดียวนะครับ
ฉันเธอไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยแต่ก็อยากมาหา มาเห็นหน้าพอมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวัน ส่วนนอกนั้นเหลือแต่อุ่นเสียใจสำหรับคนคือชาย ได้แค่มองกระบุญเลีย เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บมา ขอเพียงเห็นหน้าสำนีเอาเลยเด้อผู้สาวครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเบสมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคู่กับเสียงเบสนะครับ 10 เมตรครับ
ใจหังของอ้ายบอกช้ำย้อนไอ้คำนั้นทำสลาย เมืองลมดับจนสูญหาย เจ้ากับอ้ายเลยบ่ได้คู่กัน
ผู้อยู่ว่าน้องบ่ดี
โอ้ดังมากเลย
เป็นผู้ที่ทำลายความฝัน เหตุให้ฟ้าดินลงทันกีดกันความหักสอง เฮา
20 เมตรครับ
อ้ายว่าคงเป็นบาปกรรม
20 เมตร
ที่มันนำมาจำมาจองแม่นว่าสิพัดลากน้องแต่ใจอ้ายก็หักคือเก่า
25 เมตรครับ
ลืมดอกอายจากที่ผ่านมาสัญญา เขา ตำนานฮักอันแสนเศร้า สองเฮาได้แยกทางกัน
โอ้แหลมตัวใหม่ดังดีมากเลยนะครับ ตู้อีกตัวหนึ่งผมเอามาผมไม่ได้ต่อใช้นะแค่เอามาไว้เฉยๆ
ไอ้คำเอ๋
เดี๋
ยไอ้คำน้องให้เจ้า
ยวลองเร่งเสียงดูอีกเนาะว่า
ไปของไอ้บน
มันจะเร่งได้อีกไหม
สวรรค์
นะครับ
ผาแดงเอ้ยผาแดงเอ้ยฮักบ่ สลายแม้นอายจาก
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาฮักเจ้าสมฟ้าแต่ต้องมาจากมัน
อายผาแดงอายอย่าได้สงสาร หาพ่อกันกับอายทุกชาติไปสิหาพ่อกันกับอายทุกชาติ
เดี๋ยวลองเร่งอีกดู เอาแบบสุดๆไปเลย
ชาตินี้ที่หักต้องช้ำย้อนไอ้คำหากะหอบดอก
โอ้ ใช้ไฟจากรถนะครับ
แต่ย้อนว่าในชาติก่อนก็หอบดอยทำให้ช้ำใจ
ไปดีเด้อน้องไอ้สิของพ่อกันชาติใหม่
บ่ว่าชาติหน้าชาติใดผู้ชายในใจคือ อายผาแด
บ่ว่าชาติหน้าชาติใดผู้หญิงในใจ
ง
คือน้องไอ้ คำ
เดี๋ยวฟังด้านข้างดูบ้าง
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้องให้เจ้าไปของไอ้บนสวรรค์
ผาแดงอายผาแดงอายฮักบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาฮักเจ้าสัมฟ้าแต่ต้องมาจากกัน
อายผาแดงอายอย่าได้โศกสันสิทาพ่อกันกับอายทุกชาติไป
20 เมตรครับ นี่ BM ผมจอดอยู่
พ่อกันกับอายทุกชาติไป
<laughs> โอเคครับ
ชาตินี้ที่หักต้องช้ำย้อนไอ้คำข้ากะห้องน้อง
ก็ย้อนว่าในชาติก่อนก็หอก่อนทำให้ช้ำใจ
ไปดีเด้อน้องไอ้สิของพ่อกันชาติใหม่
บ่ว่าชาติหน้าชาติใดผู้ชายในใจคืออายผาแดง
บ่ว่าชาติหน้าชาติใด ผู้หญิงในใจ คือน้องไอ้คำบ่ว่าพบหน้าพบใด ขอให้สอง
โอเคครับ เป็นไงครับเสียง นี่ครับมีเสียงจีฮัมอยู่นิดนึงนะครับนี่ อันนี้ครับเสียงถือว่า เสียงแหลม เดี๋ยวจะให้ไปดูเสียงแหลมอีกทีนึงเนาะ ว่าผมใช้แหลมอะไร นี่ครับ เป็นแหลมนาโนวานะครับก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเนาะ เฮ้ย <laughs> มั่วแล้ว ไอ้แหลมก็ยี่ห้อนาโนวานะครับแต่ว่า ไอ้เป็นรุ่นมันใช่รุ่นหรือเปล่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไอ้ NV 006น่าจะเป็นรุ่นมาแล้วเนาะ นะครับนี่ ก็ กี่วัตต์250 วัตต์นะครับนี่ ก็ power ที่ใช้ขับก็ เป็น 350 วัตต์คูณ 2 นะครับนี่ ตัวนี้ผมอีกข้างนี้เป็นเบสข้างนี้เป็นเสียงกลางนะครับนี่ ก็ power ตัวนี้มันขับดอก 18 ได้ 4 ดอกข้างละ 2 ดอกเนาะผมก็เลยเอาขับ 18 ข้างหนึ่ง2 ดอก ขับเสียงกลางข้างหนึ่ง2 ดอกไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นไงครับเสียง ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้ฟังอีกนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้
DJ Arvid.
โอเคครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวลาไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ